มือถือใครพื้นที่เต็มเมมเต็ม คลิปนี้จะมีวิธีการเพิ่มพื้นที่ในมือถือ อัปเดตปี สองพันยี่สิบสอง มันเหมาะมากเว้ยสำหรับคนที่ไปเที่ยวแล้วชอบถ่ายรูปแบบถ่ายเป็นเซตเซตเซตแล้วเราเลือกแบบ ห้าสิบ รูปเอาหนึ่งรูป เอามาลงโซเชียล แล้วทำยังไงให้มือถือไม่เต็มระหว่างทาง อุ้ย คลิปนี้มีคำตอบ แต่ก่อนอื่นหมุนโทรศัพท์เป็นแนวตั้ง จิ้มปุ่มติดตาม แล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับ พูดจาประสาอาร์ตครับ อย่างที่พี่อาร์ตบอกไปตอนต้นคลิปนะครับ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการเพิ่มพื้นที่ในมือถือ เวลาเราไปถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ถ่ายคลิป เดี๋ยวนี้เราจะฮิตกันถ่ายคลิปเนาะ ถ่ายเป็นวิดีโอ แล้วพื้นที่ในมือถือถ้าเป็นรุ่นแบบกลางๆ หรือว่ารุ่นแบบราคาประหยัดอ่ะ มันจะเต็มไวมาก ทำยังไงให้เรายังมีพื้นที่อยู่โดยที่รูปไม่หาย อ่า ไม่หายคือเราถ่ายไว้เยอะๆ มันก็ยังอยู่ทั้งหมด แล้วเราค่อยไปเลือกที่อาจเราจะอาจจะไปเที่ยวที่บ้าน อาจจะกลับบ้าน อาจจะไปเที่ยวที่รีสอร์ท เที่ยวโรงแรม เรามีเวลาว่างค่อยเอารูปมาเลือก แต่ว่ารูปไม่ได้อยู่ในมือถือแล้ว โอ้ยเจ๋งก็ล่ะ เดี๋ยวมาทำให้พร้อมกัน อันดับแรกนะครับ ทุกคนหยิบโทรศัพท์มือถือตัวเองขึ้นมา เดี๋ยวพี่อาร์ตขออนุญาตใช้ iPad เนาะ มันใหญ่ดีทุกคนได้เห็นชัดๆ จะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นมือถือ Android iOS iPhone iPad ใช้ได้หมด โอเคป่ะ ใช้วิธีการนี้ได้หมดเลย เดี๋ยวพี่อาร์ตลอง iPad ให้ดูเนาะ ทุกคนเข้าไปที่ Store ของตัวเองนะครับ ใครใช้ iPhone iPad เข้าไปที่ App Store แบบพี่อาร์ตนะครับ ใครใช้ Android เข้าไปที่ Play Store นะครับ เข้าไปที่โหมดค้นหานะครับ ค้นหาของทั้งสอง Store มีหมดเนาะ ค้นหาคำว่า degoo อ่า เดี๋ยวพี่อาร์ตขึ้นเทคไว้ให้ข้างล่างเนาะ เดี๋ยวค้นไปพร้อมกันเลย D E G O O search เลยครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาแอปชื่อว่า degoo แบบด้านข้างๆนี้เนาะ อ่ะ พี่อาร์ตอันนี้ลงไว้แล้ว ใครยังไม่ลงนะ มันจะมีปุ่มว่าติดตั้งก็ติดตั้งไปเลยนะครับ ใครลงแล้วยังไม่อัปเดตมันก็จะให้อัปเดตนะครับ ใครอัปเดตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดเข้าไปใช้มันเลยเดี๋ยวพี่อาร์ตอัปเดตปั๊บ
Few moments later.
โอเค หลังจากที่ทุกคนเปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ <laughs> ข้างๆแบบนี้นะครับ เขาจะให้สมัครใช้บริการหรือเข้าสู่ระบบเนาะ ใครใช้ Android อ่า Android ง่ายสุดเลย Android ทุกคนอาจจะผูก Gmail ไว้กับเครื่องอยู่แล้วถูกป่ะ เราก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ได้เลยนะครับ ใครใช้ Apple ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Apple ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครใช้สอง device แบบพี่อาร์ต อ่า พี่อาร์ตใช้ทั้ง Android แล้วก็ใช้ทั้ง iPad สอง device เนี้ยเราสามารถเชื่อมโยงข้อมูลเข้าไปที่ degoo บัญชีเดียวได้ เพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปอาจจะใช้โทรศัพท์ถ่าย อาจจะมาตัดต่อใน iPad หรือว่าจะมาทำคลิปลง TikTok นู่นนี่นั่นใน iPad นะครับ เราก็เอารูปจากใน degoo เอามาใช้ได้ งงไหม ถ่ายรูปเสร็จโยนเข้า degoo ใน iPad ก็ดึงรูปจาก degoo เอามาทำต่อ อ่า เพราะฉะนั้นแนะนำแนะนำควรใช้ Account เดียวกันนะครับ ไม่ว่าเราจะมีกี่ device ก็แล้วแต่ แต่พี่อาร์ใช้ Google เนาะ เพราะว่าพี่อาร์ใช้ Android อยู่ใน iPad ก็ผูก Google ไปด้วย ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google นะครับ จิ้มเลย ครั้งแรกเขาจะขออนุญาตเข้าถึงบัญชี Google ที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ ทุกคนก็จะขึ้นแบบนี้หมด กดดำเนินการต่อครับ มันก็จะมี Account ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับว่าเราจะผูกกับ Account ไหน ซึ่งบางทีอ่ะเราก็จะมีหลายอีเมลที่ผูกอยู่กับโทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นๆ <laughs> เครื่องของทุกคนมันมีหลายอันอยู่แล้วล่ะ ก็เลือกอันที่เราคิดว่าเราใช้งานประจำนะครับเนี่ยพี่อาร์ตเลือกเลยพี่อาร์ตมีอันเดียว ใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านคือรหัสผ่านอะไร รหัสผ่านของ Google หรือว่า Gmail ตัวนั้นนะครับ โอเคป่ะ เดี๋ยวพี่อาร์ตใส่แป๊บ โอเค หลังจากใส่เสร็จแล้วนะครับ กดถัดไปครับ ถ้าใส่ถูกนะครับ มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ เขาจะให้เรายืนยันตัวตนแบบสองชั้น เราดูว่าเราจะเลือกรับ โอ ที พี ทางไหนนะครับ ทางโทรศัพท์มือถือ ถ้าเป็นเบอร์ที่เราใช้อยู่ตอนนี้ก็เลือกเป็นมือถือมันจะง่ายสุดนะครับ หรือถ้าใครใช้ Google Authentication อยู่ก็ใช้ Google Authent ก็ได้นะครับ
Google Authenticator สร้างรหัสสำหรับการยืนยันแบบสองขั้นตอนในโทรศัพท์เมื่อคุณลงชื่อเข้าใช้นอกจากรหัสผ่านแล้วคุณจะต้องมีรหัสที่สร้างโดยแอป Google Authenticator ในโทรศัพท์ด้วย
เดี๋ยวพี่อาร์ตเลือกเป็นมือถือเนาะ ให้รับเป็น เอส เอ็ม เอส โอเค เดี๋ยวพี่อาร์ตใส่แป๊บ โอเค ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ หกสามศูนย์สามสามสี่ นะครับ ก็กดถัดไป ไม่ต้องใส่ตามนะ อันนี้มันเป็น โอ ที พี เป็น one time password นะครับ ของใครของมันมันจะไม่เหมือนกัน เรียบร้อยนะครับ แค่นี้สมัครเชื่อมโยงบัญชีง่ายๆ ง่ายไหม ง่ายละ <laughs> ตอนนี้เราเข้าใช้ได้แล้ว ทีนี้มาดูว่าในนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ตอนเข้ามาครั้งแรกมันจะมีปุ่มว่าอัปโหลดรูปภาพทั้งหมดโดยอัตโนมัติ อย่าไปเลือกข้ามไปก่อน เดี๋ยวเราเลือกเองได้ เดี๋ยวพี่อาร์ตสอนวิธีเซต กดปุ่มข้ามครับ เขาจะขออนุญาตแจ้งเตือนเราใน device ในมือถือนี้นะครับ ก็จะอนุญาตให้แจ้งเตือนหรือไม่ก็ได้นะครับ หรืออนุญาตไปก่อนแล้วถ้าเกิดรำคาญเราไปปิดที่หลังก็ได้เนาะ กดอนุญาตไปก่อนเนาะ โอเค เข้ามาแล้วก็มันก็จะโชว์แกลเลอรี่ทั้งหมดนะครับ ที่มีใน degoo ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนเข้ามานะครับ ทุกคนก็จะไม่ได้มีภาพเยอะขนาดนี้เนาะ เพราะว่าบัญชีเนี้ยพี่อาร์ตสมัครใช้ไปแล้วผูกกับ Android เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มาสมัครใน iPhone ตอนนี้มาสมัครใน iPad ให้พวกเราดูนะครับ ว่าบัญชีมันเชื่อมโยงกัน ถ้าใครสมัครครั้งแรกมันจะเป็นจอว่างๆเนาะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันว่าเซตยังไง อ่า วิธีการเซตนะครับ ไปที่เมนูข้างล่างนะครับ แฮมเบอร์เกอร์เมนูที่เป็นรูปขีดสามขีดนะครับ จิ้มเลย จิ้มเข้ามาแล้วนะครับ มันจะเป็นหน้าจอข้างๆแบบนี้นะครับ ด้านบนนะครับ มันจะมีแถบพลังบอก อ่า แถบพลังบอกว่าเรามีพื้นที่ในนี้เท่าไหร่ เป็นพื้นที่ฟรีนะครับ พี่อาร์ตเห็นตัวสีส้มๆไหม free plan พี่อาร์ตใช้ของฟรี ซึ่งทุกคนก็ใช้ของฟรีได้นะครับ จริงๆอ่ะ เราจะได้ค่าเริ่มต้นอยู่ประมาณ เดี๋ยวพี่อาร์ตขึ้นให้ดู จำไม่ได้ละเท่าไหร่ ที่จำไม่ได้เพราะว่าในระหว่างที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะมีกิจกรรมมาให้เราเล่น อ่า จะมี activity อาจจะมีดูโฆษณา อาจจะมีเข้าแอปทุกวันติดกัน สาม วันนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วเขาจะเพิ่มพื้นที่ฟรีให้เราเรื่อยๆ ซึ่งพี่อาร์ตได้มาแล้วตอนนี้ พี่อาร์ตก็ไม่ได้เข้าแอปบ่อยนะ แต่ว่าได้มาแล้วตอนนี้ก็ร้อยกว่ากิก ร้อยสิบสองจุดหกหนึ่งกิก เยอะไหม เยอะเนาะ แต่ใช้จริงๆอ่ะใช้นิดเดียว อ่า โอเค อันนี้วิธีการดูนะครับว่าไซส์เหลือเท่าไหร่คือกดเมนูปกตินะครับ ทีนี้มาดูการตั้งค่ากันเข้าไปที่การตั้งค่าที่รูปฟันเฟืองครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีหลายอันมากมายนะครับ มาดูที่ว่าเราจะตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ เรามาดูเมนูแรกนะครับ สำรองข้อมูล เฉพาะเมื่อใช้ Wi-Fi อันนี้ดูการใช้งานดูจริตของแต่ละคนเลย บางคนแบบเน็ตแรงๆนะครับ ต้องการถ่ายรูป แล้วให้มัน backup หรือว่าอัปโหลดทันทีเดี๋ยวนั้น ก็เลือกตรงนี้ไว้เลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปถ่ายรูปข้างนอก outdoor นอกสถานที่กลัวรูป มันจะหาย หรือว่ากลัวแบตมันจะหมดแล้วไม่มีรูปใช้ นู่นนี่นั่นนะครับ ปิดอันนี้ไว้ แต่ว่าถ้าอย่างพี่อาร์ตเองวิธีการใช้งานคือ เดี๋ยวพี่อาร์ตต่อ Wi-Fi ก่อน <laughs> แล้วค่อยอัปโหลด เพราะว่ารูปอะเดี๋ยวนี้รูปมันใหญ่มากๆเว้ย รูปนึงอะโทรศัพท์มือถือมันจะถ่ายแบบหลายล้านพิกเซลมากใช่ไหม เพราะฉะนั้นพิกเซลยิ่งเยอะ ขนาดรูปมันยิ่งใหญ่ แล้วมันก็ยิ่งกินเน็ตเราเวลาเราจะ transfer กลับมาที่ cloud หรือว่าเราจะย้ายย้ายไฟล์มาที่ cloud แบบนี้ ก็เปิดมันไว้ อ่า อัปโหลดรูปภาพทั้งหมดโดยอัตโนมัติ เปิดไว้ไหม ยังไม่ต้องเปิด <laughs> เดี๋ยวเราเลือกว่าเราจะอัปโหลดตอนไหน เราเป็นคนสั่งให้อัปโหลดเอง หรือว่าถ้าเกิดใครต้องการแบบเฮ้ยมันไฟล์มัน sensitive เว้ยแบบมีถ่ายรูปมีค้าขายอ่ะค้าขายบางคนค้าขายออนไลน์ใช่ไหมมันจะต้องมีส่งสลิปหรือว่ามีการถ่ายรูปนู่นนี่นั่นนะครับ ถ่ายเสร็จแทนที่จะอยู่ในแต่ในโทรศัพท์มือถือ เราจะให้มันอัปโหลดขึ้นมาในนี้เลยก็ได้ ก็แล้วแต่การใช้งานเนาะพี่อาร์ตปิดเอาไว้ก่อน สำหรับ iPhone iPad นะครับ มันจะมีการตั้งค่าแค่นี้นะครับ ส่วน Android เดี๋ยวพี่อาร์ตจะ insert ให้ดูเนาะ เพราะตอนนี้พี่อาร์ตใช้มือถือ Android ถ่ายอยู่ <laughs> Android นะครับ มันจะเลือกได้นะครับว่าจะ sync ไฟล์ในโฟลเดอร์ไหนในโทรศัพท์มือถือเรา แปลว่าเราสามารถสร้างโฟลเดอร์สำหรับ sync ไฟล์ให้มาเก็บใน degoo อัตโนมัติได้นะครับ หรือว่าถ้าใครขี้เกียจวุ่นวายนะครับ ก็ sync ในโฟลเดอร์ dcam อ่า Android มันจะเป็นโฟลเดอร์ dcam เนาะ คือถ่ายรูปเสร็จมันจะลงในโฟลเดอร์นั้นอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่อาร์ต insert ภาพให้ดูเนาะ ถ้าเวลาไหนที่โทรศัพท์มือถือเราเชื่อมต่อ Wi-Fi เมื่อไหร่นะครับ มันจะ auto backup หรือว่า auto transfer ไฟล์ในโทรศัพท์เราอะเอามาเก็บใน degoo ทันที อ่า เพราะฉะนั้นเราลบเคลียร์รูปในโทรศัพท์ได้ แล้วเราก็ไปถ่ายต่อได้ แต่ว่ารูปเรายังอยู่ แต่บอกก่อนนะ อันดับแรกเลย รูปอะขนาดของรูปภาพอะมันจะไม่ได้เท่าขนาดที่กล้องโทรศัพท์ถ่าย เพราะฉะนั้นใครที่จะเอารูปไปทำบิลบอร์ด เอาไปทำไวนิลนู่นนี่นั่นนะครับ ใช้แบบนี้ไม่ได้นะ เพราะว่า ไฟล์มันจะถูกบีบให้เล็กลงให้มัน friendly กับโซเชียลคือถ้าเกิดเราจะไปใช้ในโซเชียลเราจะไปโพสต์อันนี้โอเคไม่ติดไม่มีปัญหารูปไม่แตกแต่ถ้าเกิดใครจะขยายใหญ่อะมันใช้ไม่ได้ อันนี้ disclaimer ไว้ก่อนนะ พูดเหมือนเป็นเจ้าของแอป <laughs> จริงๆเขาไม่ได้จ่ายด้วย โอเคต่อมานะครับวิธีการใช้งานนะครับเมื่อกี้เล่าไปแล้วเนาะถ้าเป็น iPhone iPad ถ้าไม่ให้วุ่นวายเราก็กดเปิดอัปโหลดรูปอัตโนมัติไว้เลย ขั้นตอนการทำงานของมันก็คือถ้า iPad เครื่องนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi เมื่อไหร่นะครับมันก็จะเอารูปที่อยู่ใน iPad เครื่องนี้ไปเปรียบเทียบกับที่อยู่ใน degoo นะครับถ้าเป็นรูปเดียวกันมันก็ไม่ transfer ไปแต่ถ้าเป็นรูปใหม่ที่เราเพิ่งถ่ายขึ้นมามันก็จะโอนไปเก็บในบน cloud ของ degoo ทันทีโอเคว่า เปิดตัวนี้ไว้ก็ได้นะครับอัปโหลดรูปอัตโนมัติหรือว่าจะปิดไว้ก็ได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าปิดไว้เราทำยังไงอ่าไปดูกันเข้าที่เมนูไฟล์ เวลาเข้าที่เมนูไฟล์เมื่อกี้ที่พี่อาร์ตเล่าไปตอนต้นคลิปจำได้ไหม Account เนี้ยของ degoo อ่ะพี่อาร์ตเชื่อมกับสองตัว สองตัวสองตัว ก็คือสอง device นะครับ device ที่เป็นหัวเว่ยของพี่อาร์ตเองตอนแรกก็คือไอ้กล้องที่มันกำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ iPad ที่เราเพิ่งสมัครกันเมื่อกี้มันก็จะมีให้เลือกสอง device ว่าเราจะเข้าไปดูภาพที่อยู่ใน device ไหนอ่ามันแยก device ให้ด้วยเพราะฉะนั้นใครมีมือถือหลายเครื่องใครมี iPad หรือว่าถ้าเกิดมีโน้ตบุ๊กด้วยอ่ะมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเอาไปดู iPad เข้ามาใน iPad นะครับมันยังไม่มีอะไรนะครับกดอัปโหลดนะครับ มันจะให้เลือกว่าอัปโหลดไฟล์หรือว่าโฟลเดอร์นะครับอ่ะพี่อาร์ตเลือกเป็นอัปโหลดไฟล์แล้วกัน เลือกจากคลังรูปภาพนะครับ ก็เลือกมาเลยว่าเราจะอัปโหลดตัวไหนอ่ะตัวนี้ตัวนี้สองตัวกดเพิ่ม มันก็จะวิ่ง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 รอมันแป๊บนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับสองไฟล์ที่พี่อาร์ตอัปโหลดมาเป็นไฟล์วิดีโอไฟล์หนึ่งแล้วก็เป็นไฟล์รูปภาพไฟล์หนึ่งนะครับอันนี้เสร็จละมันก็จะมาลงอยู่ใน ไฟล์ของ iPad เรียบร้อยอันนี้วิธีการอัปโหลดแบบง่ายๆชิวๆแบบเราไม่ได้เปิด auto นะแต่ถ้าเกิดใครขี้เกียจวุ่นวายแบบนี้เมื่อกี้กลับไปเปิดโหมด auto ไปเลยก็ได้นะครับให้มัน auto อัปโหลดเพราะว่าไซส์ของ ตัว degoo ที่ให้เราอ่ะมันเยอะมากมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆด้วยโทรศัพท์มือถือเราเมมเท่าไหร่อ่ะ อ่ะสมมุติ iPhone iPhone ก็หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหกถูกไหม ไอตัว iOS มันอะปาไปครึ่งละจริงๆเราเก็บรูปไม่เยอะหรอกก็ถ้าโอนรูปมาในเนี้ยมันก็ได้เยอะอยู่แล้วก็มีภารกิจให้เราทำนะครับกลุ่มสายฟรีนะครับมีภารกิจให้เราทำอาจจะมีแบบชวนเพื่อนมาสมัครนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้แล้วแต่กิจกรรมที่เขาเพิ่มขึ้นมาแต่ละวันนะครับใครมีกิจกรรมสมมติว่าเขามีกิจกรรมชวนเพื่อนสมัครนะอ่าโอเคพี่อาร์ตให้คอมเมนต์ข้างล่างเลย ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างในคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าเออถ้าเกิดจะชวนเพื่อนสมัครนะครับให้สมัครใครเป็นคนแนะนำนู่นนี่นั่นนะครับก็คือแชร์ๆกันไปนะครับเพื่อนเราไม่ได้อะไรจากเพื่อนเราแค่ได้จาก degoo เหมือนกันกับเพื่อนที่จะไปสมัครต่อกับเพื่อนเนี่ยเขาไม่ได้เอาอะไรจากเรานะแต่ว่าเราก็แชร์ให้พื้นที่เข้าไปเนาะ เอามาลองเล่นดูกันนะครับ และทั้งหมดนะครับคือวิธีการโอนรูปภาพไปเก็บไว้บน cloud อ่าแต่สรุปอีกรอบหนึ่งก็คือรูปภาพที่เราโอนไปเก็บบน cloud นะครับเป็นรูปภาพที่ social friendly หรือว่าเอามาสำหรับตัดต่อวิดีโอเอามาสำหรับใช้งานในโซเชียลได้ทันทีละเอียดยิบยิบ เฉพาะใช้งานในโซเชียลแต่ถ้าเกิดใครจะไปทำไวนิลใครจะไปทำป้ายไปทำภาพกราฟิกที่มันใหญ่ๆนะครับ ไม่แนะนำ อ่าเพราะว่ามันจะถูกบีบอัดโอเคว่าอันนั้นน่ะก็เสียบ thumb drive ก็ไปต่างหากนะครับเป็นงานของเราเองต่างหากแต่ว่าถ้าเกิดใครถ่ายรูปแล้วต้องการไปลงโซเชียลเยอะๆมากมายถ่ายห้าสิบรูปเลือกรูปหนึ่งนะครับอีห้าสิบรูปเนี่ยอัพขึ้น cloud ไปเลยอัพขึ้น degoo ไปเลยแล้วเราค่อยไปเลือกในรีสอร์ทเราค่อยกลับมาเลือกที่บ้าน แล้วถ้าเกิดอันไหนไม่ใช้ค่อยลบทิ้งแล้วเราก็เคลียร์รูปในโทรศัพท์มือถือไปได้เลยนะครับอันนี้ง่ายมากๆ <laughs> โอเคว่าเพราะฉะนั้นเราก็จะถ่ายรูปเราก็จะไป ทำคลิปนู่นนี่นั่นต่อได้สบายๆนะครับโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนมือถือใหม่ <laughs> ใครมีคำถามนะครับคอมเมนต์ถามพี่อาร์ตด้านล่างได้เลยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจเข้านำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย